เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมานำเสนอการรายงานการศึกษาค้นคว้าเรื่องการจัดการปริมาณน้ำยางค่ะ จัดทำโดย ข้าพเจ้าเด็กหญิงกมลวรรณ มิ่งมูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับห้าเลขที่สิบเก้าค่ะ คุณครูที่ปรึกษานายศักดิ์ชัยวรรณวงศ์ รายงานรายงานเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต ยี่สิบแปด ค่ะ บทคัดย่อ การศึกษาชีวิตของคนในชุมชนเมื่อเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ การใช้ชีวิตในชุมชนเมื่อเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจ เช่น ด้านเศรษฐกิจ อาชีพ การงาน สภาพแวดล้อมในชุมชน โดยการหาข้อมูลในเรื่องปริมาณน้ำยางคำตอบและความคิดเห็นต่างๆ จากหลายกระทู้ เสร็จสรรพก็นำมา จัดทำเป็นแบบสอบถามเพื่อประเมินผลสรุป พบว่าประชากรในชุมชนส่วนใหญ่นั้นพึงพอใจกับการจัดการปริมาณน้ำยางในชุมชน โดยเฉพาะปริมาณน้ำยางมีประโยชน์ต่อคนในชุมชนมากน้อยแค่ไหน ด้านการพัฒนาปริมาณน้ำยางดีขึ้นมากน้อยเพียงใด เป็นข้อที่ประชากรในชุมชนส่วนใหญ่ให้ข้อสรุป ความพอใจมาก รายงานเล่มนี้ จะไม่สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จะสำเร็จขอไปค่ะจะสำเร็จลุล่วงไปได้ไปได้ด้วยดีต้องขอขอบพระคุณคุณครูศักดิ์ชัยวรรณวงศ์ครูผู้สอนที่ให้ความรู้และคำแนะนำตรวจทานและแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆค่ะ และนายธนกิจพรหมจันทร์กำนันตำบลผู้ ตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ที่ได้ส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่เอื้อต่อการศึกษาค้นคว้า ขอขอบคุณชุมชนบ้านซับขี้เหล็กที่ได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการจัดการทำรายงานฉบับนี้ ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยานายสิทธิสมุทรเพ็งชัยที่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าในค่ะ การศึกษาค้นคว้า ครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณครอบครัวและผู้จัดทำที่อยู่เบื้องหลังในความสำเร็จที่ได้ให้ความช่วยเหลือและให้กำลังใจตลอดมาค่ะ ความเป็นมาจากความคิดของข้าพเจ้าเมื่อมีการจัดการปริมาณน้ำยางเข้ามาในชุมชนต้องมีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตเป็นอย่างแน่นอนข้าพเจ้าจึงอยากรู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือไม่ คนภายในชุมชน สามารถรับมือกับปัญหาน้ำยางได้หรือไม่ หลังจากทำรายงานเรื่องนี้เสร็จชุมชนชุมชนจะเป็นอย่างไรรายงานเรื่องนี้สามารถให้ความรู้กับคนในชุมชนเช่นเด็กและผู้ใหญ่มากน้อยแค่ไหนรายงานเรื่องนี้ทำขึ้นด้วยความคิดของเด็กหญิงกมลวรรณ มิ่งมูล วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อศึกษาการจัดการปริมาณน้ำยางสองเพื่อเตรียมตัวรับมือกับ ปัญหาราคาน้ำยาง ขอบเขตสถานที่หมู่บ้านซับขี้เหล็ก ระยะเวลาใช้เวลาดำเนินการทั้งสิ้นประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ในการศึกษาเรื่องจัดการปริมาณน้ำยางจากเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิวัฒนาการของยาง สอง พันธุ์ยาง สาม วิธีการปลูกยางค่ะ วิวัฒนาการของยางพารา ชาวพื้นเมืองในอเมริกากลางและอเมริกาได้เรียกต้นไม้ที่เรียกว่ายาง อาคาคาอูชุกแปลว่าต้นไม้ร้องไห้จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม โจเซฟ พิลลี่จึงพบว่ายางสามารถลบรอยดำของดินสอได้โดยที่กระดาษไม่เสีย จึงเรียกยางพาราว่ายางลบหรือตัวลบ พันยางหนึ่งใบเป็นประกอบไปด้วยหนึ่งก้านใบจะมีใบย่อยสามใบมีหน้าที่หลักในการปรุงอาหารหายใจและคายน้ำผลมีลักษณะเป็นพูโดยปกติจะมีสามพูในแต่ละพูเมล็ดอยู่ภายในผลอ่อนมีสีเขียว ผลแก่มีสีน้ำตาลและแข็งค่ะดอกมีลักษณะเป็นช่อมีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมียอยู่ในตัวเดียวกัน
เอาไปเฮ็ดหยัง
ดอกยางทำหน้าที่ผสมพันธุ์ยางโดยการผสมแบบเปิดน้ำยางเป็นของเหลวสีขาวถึงปนปนเหลืองขุ่นข้นอยู่ในท่อน้ำยางซึ่งเรียก
ไม่ใช่
ตัวกันอยู่ในเปลือกของน้ำยางในน้ำยางจะมีส่วนประกอบที่สำคัญสองส่วนคือหนึ่งเนื้อยางและส่วน
มันคือมันคือใส่ มันคือใส่ ไม่ใช่เป๋าเลย
ที่ไม่ใช่เนื้อยางวิธีการปลูกยางหนึ่งการปลูกด้วย
หาผม
ต้นตอตาการปลูกยางพาราจะแตกต่างไปตามชนิดของต้นพันธุ์ยางซึ่งในที่นี้จะกล่าวนำดินบนที่ผสมปุ๋ย
อืม พอได้หากัน หาเป็นเค
สอง การปลูกด้วยต้นยางชำถุง
ที่ว่าได้หาที่ดีไหน
สองจุดหนึ่ง วิธีปลูกยางในภาคตะวันออกเฉียงและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้นำดินที่ผสมปุ๋ยล็อกฟอสเฟตเรียบร้อยแล้วใส่รองก้นหลุมจากนั้นนำต้นยางชำถุงไปตักดินที่ก้นถุงออกประมาณหนึ่งนิ้วเพื่อตัดปลายรากที่ที่งอกแล้ววางลงไปในหลุมค่ะเอกสารที่เกี่ยวข้องอัดนกพุทโธได้ศึกษาโครงงานวิจัยเรื่องเล็กเรื่องยางพาราสำนักงานสำรวจและวิจัยทรัพยากรมพัฒนาที่ดินเพื่อศึกษาถึงแหล่งที่มาและปริมาณของแมกนีเซียมที่พบในน้ำยางสดในพื้นที่เพาะปลูกยางพาราในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและ ศึกษาถึงความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต และปริมาณแมกนีเซียมในน้ำยางสด โดยผลการวิจัยพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแนวโน้มปลูกยางพาราในปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้น ปนพโยธิยรัตน์ การใช้ยิปซัมในในยางธรรมชาติเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการนำยิปซัมมาใช้เป็นตัวเติมเต็มในในธรรมชาติทั้งยิปซัมใหม่และยิปซัมที่ได้จากวัสดุเหลือใช้ เพื่อเปรียบเทียบผลของการใช้นิยมเป็นตัวเต็ม เทียบกับซิลิก้าและแคลเซียมคาร์บอน งานวิจัยนี้เป็นการศึกษา เป็นการศึกษาของ ความเป็นไปได้ในการนำยิปซัมมาใช้ประโยชน์และตัวเต็มในยางธรรมชาติค่ะ วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อศึกษาการจัดการปริมาณน้ำยางสองเพื่อเตรียมตัวรับมือกับปัญหาราคาน้ำยางในปัจจุบันค่ะ ประชากรกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา คือแบบสอบถาม ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง กำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา สอง นำมารวบรวมข้อมูล สาม ตรวจสอบข้อมูล สี่ วิเคราะห์ข้อมูล ห้า เรียบเรียงและนำเสนอค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง นำแบบสอบถามทั้งหมดมาตรวจสอบความสมบูรณ์และคัดเลือกแบบสอบถามที่มีความสมบูรณ์ เพียงพอที่จะมาประ ประมวลผลได้ สอง นำไปประมวลผลค่ะ ตอนที่หนึ่งข้อมูลทั่วไปของ ผู้ตอบแบบสอบถามได้แก่เพศ อายุสถานสถานภาพ อาชีพ ระดับการศึกษาสูงสุด และรายได้เฉลี่ยต่อเดือนค่ะ สอง ความคิดเห็นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาที่มีต่อการเตรียมความพร้อม สาม ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ตาราง สี่จุดหนึ่ง แสดงค่าความถี่ ค่าร้อยละ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามจำแนกตามเพศ เพศชายจำนวน ยี่สิบห้า ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกแปด เพศหญิงจำนวน สามสิบแปด ร้อยละ หกสิบจุดสามสอง รวมเป็น หกสิบสาม ร้อยละ หนึ่งร้อยค่ะ จากตาราง สี่จุดหนึ่ง พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากเป็นเพศหญิงจำนวน สามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกแปด และเพศชายจำนวน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกแปด ตาราง สี่จุดสอง แสดงค่าความถี่และค่าร้อยละข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามจำแนกตามอายุ จากตาราง สี่จุดสอง พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากอายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีจำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดห้าห้า จุดห้าห้า รองลงมาอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจำนวน สิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ และน้อยสุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวน สาม คนคิดเป็นร้อยละ สี่จุดเจ็ดหก ค่ะ ตาราง สี่จุดสาม แสดงค่าความถี่ค่าร้อยละข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามจำแนกสถานภาพตาม ตามสถานภาพ จากตาราง สี่จุดสาม
สี่นาที
พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากสมรสจำนวน
ได้อยู่ประมาณสองนาที
ห้าสิบสอง คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าสาม รองลงมาโสดจำนวน เก้า คนคิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดสองแปด และน้อยสุดจำนวน หนึ่ง คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าเก้า ตาราง สี่จุดสี่ แสดงค่าความถี่และค่าร้อยละข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามจำ
อืม
จำแนกตามระดับการศึกษาสูงสุด
สิไปอยู่ไส
จากตารางสี่จุดสี่พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมาก
บ่ไปจอดเองเนี่ย
ต่ำกว่าวุฒิม สาม จำนวน สามสิบ คนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง รองลงมาสูงกว่าวุฒิม สาม จำนวน สิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดหกสาม และน้อยสุดปริญญาโทจำนวน หนึ่ง คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าเก้า ค่ะ ตาราง สี่จุดห้า แสดงค่าความถี่และค่าร้อยละข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามจำแนกตามอาชีพ จากตาราง สี่จุดห้า พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากอาชีพเกษตรกรรม สามสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสองศูนย์ คน รับจ้างทั่วไปไม่ประจำจำนวน สิบเจ็ด สิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดเก้าแปด พ่อบ้านแม่บ้านจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดหกเก้า และข้าราชการจำนวน เจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ